สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ <laughs> วันนี้ผมก็จะเอาเรื่อง เครื่องซักผ้ามาเล่าสู่ให้ท่านผู้ชมฟัง เล่ายังไงครับก็คือเล่าว่าอาการเครื่องซักผ้ามันเสีย <laughs> นะฮะพอดีที่บ้านมันเสียนะครับจะยกไปก็ไม่มีรถยกไป นะฮะ คนเดียวด้วยอะไรด้วยลำบากถ่ายมันอาจจะแบบหมุนไปหมุนมาต้องขออภัยด้วยนะครับเนี่ยเวลาเปิดปุ๊บเห็นไหมครับ นะมันจะขึ้นตัวนะตัว E นะ แสดงว่าข้างในเนี่ยมันไม่ทำงานละนะครับ ด้านในเนี่ยมันไม่หมุนเลยเมื่อมันไม่หมุนเสร็จปั๊บนะครับเราก็ต้องเป็นพ่อบ้านจำเป็นละนะนี่นะครับนี่พ่อบ้านแม่บ้านที่จะต้องมาศึกษากันเปิดดูคลิปนี้รับรองทำได้เลย นะ พอเปิดฝาหลังออกปั๊บนะครับ นะก็ต้องตรวจดูก่อนนี่สายไฟ นะดูสายไฟก่อนขาดไหม มีรอยขาดของมีรอยขาดที่หนูเข้าไปกัดหรือเปล่า นะครับอันนี้เขาบอกเครื่องซักผ้าทรงพลัง <laughs> เครื่องซักผ้าอันนี้นะครับเป็นเครื่องซักผ้าแบบทรงพลังเลยนะจุได้ราวๆสักประมาณ10 กิโลได้อยู่นะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับพอเราเช็คดูแล้วเนี่ยมันไม่ทำงานนะครับพอเสียบปลั๊กปุ๊บมันไม่ทำงานเราก็ต้องดึงปลั๊กออกนะครับ นะพอดึงปลั๊กออกปั๊บนะครับ นี่มันคือ พอดึงปลั๊กออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องมาตรวจสอบนะครับว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรถ้าหากว่าสายไฟก็ไม่ขาด นะครับ ดูอันต่อไปเลยดูซิเอ๊ะ เมื่อสายไฟไม่ขาดแล้วจุดอื่นมีอะไรอีกไหม มาดูตรงสายพานอันดับ2มาดูตรงสายพานสายพานขาดหรือเปล่าเอ๊ะสายพานมันก็ยังดีอยู่ นะสายพานมันก็ยังตึงยังแข็งยังหมุนดีอะไรดีอยู่นะมอเตอร์มันก็ทำงานดีอยู่ นะดูแล้วมันน่าจะไม่เป็นตรงจุดนี้ นะตอนนี้เราต้องดึงปลั๊กออกก่อนนะครับเดี๋ยวไฟมันจะช็อตเอานะครับอย่าทะเลอะทะลาไปเสียบปลั๊กตอนกำลังเช็คนะครับนะมันจะช็อตเอานะจุดที่3คือไอตัวกล่องสีดำนี่แน่นอนเลยนะครับถ้าอาการมันไม่หมุนอย่างนี้มันก็เหมือนกับพัดลมนั่นแหละนะครับหลักการง่ายๆเลย มันก็เหมือนกับพัดลมนะมันไม่หมุนมันหมุนช้าเนี่ยนะครับนี่ต้องถ้าหากว่าตรงจุดนี้อะไรเนี่ยส่วนใหญ่ตรงจุดนี้นะครับเนี่ยไอ้พวกมอเตอร์มันจะไม่ค่อยเสีย นะมันจะเสียก็ตรงนี้แหละนะไอตัวกล่องสีดำๆเนี่ยเราเรียกว่าเป็นตัว capacitor นะมันก็เป็นชื่อเรียกเดียวกับพัดลมเลยนะแล้วเวลาเราไปเลือกซื้อเนี่ย capa ตัวนี้เนี่ย เป็นไปได้นะครับ พยายามใช้ ตัว ที่มันเหมือนเดิมนะกระแสไฟเหมือนเดิมไมโครฟารัดเท่าเดิมถ้าหากว่าเราไปเลือกซื้อบอกโอ้ย สมมุติว่า10ไมโครฟารัดเราทะเลทะล่าไปเอา30ไมโครฟารัดเงี้ยมันเครื่องมันจะทำงานหนักนะครับแล้วมันก็อาจจะต้องเสียเราก็ต้องซื้อตัวไมโครฟาไอตัวนี้เนี่ยนะครับ capacitor เนี่ยให้มากกว่าเดิมไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราเป็นไปได้เขารับรองมาตรฐานมาแล้วนะครับตรงนี้ว่าต้องใช้ตัว แรงเท่านี้ต้องใช้ capacitor ที่มีขนาดไมโครฟารัดเท่านี้นี่นะครับตอนนี้ถอดออกมาแล้วนะครับน็อต2ตัวเอง นะเหมือนพัดลมเหมือนกันพัดลมเนี่ยถ้าหากว่ามันหมุนช้านะครับเราต้องการให้หมุนไวขึ้น แรงขึ้นเราอย่าทะเลอะทะล่าไปเอามากกว่านั้นนะครับถ้าเกิดเอามากกว่านั้นเราหมุนเราใช้งานไปได้ สักระยะหนึ่งมันก็ไม่หมุนเหมือนเดิมเพราะว่ากำลังแรงมันแรงกว่าเดิม นะตรงนี้มอก.เขารับประกันแล้วว่า ถ้าหากว่ากำลังไฟเท่านี้เนี่ยจะต้องใช้ capacitor ที่แรงขนาดไหน นะครับอันนี้ตอนนี้ถอดออกมาแล้วนะครับนี่อันนี้อยู่ที่เท่าไหร่เนาะ12 ไมโครฟารัด นะครับเราก็ต้องไปหาซื้อตัว capacitor ของเครื่องซักผ้านะครับที่ มีค่าเท่ากับ12 ไมโครฟารัด นะครับถามว่า13 4ได้ไหมได้นะครับได้เหมือนเดิมได้เหมือนกันนะครับอันนี้ได้ตัวใหม่มาแล้วอันนี้พอดีว่าซื้อมาแล้วเรียบร้อยแล้ว นะครับมาให้ดูนะครับว่ามันต้องเป็นค่าที่เท่ากันนะครับค่าที่เท่ากันตอนแรกผมก็ไม่รู้นะครับว่าไอ้เครื่องซักผ้ามันมีตัว capacitor ด้วยก็ไม่รู้เหมือนกันนะนึกถึงพัดลมนะว่าเอ๊ะมันก็หมุนเหมือนกันเนี่ย ดูท่าแล้วมันก็คงจะเป็นตัวนี้มั้ง นะมั่งไว้ก่อนนะครับไม่ได้เป็นช่างนะครับมั่งไว้ก่อนทำอะไรก็ต้องมั่งไว้ก่อน นะหลังจากนั้นแล้วก็ ลองเอามิเตอร์มาเช็คดู นะครับ เช็คดูว่า ไอตัวเก่าเนี่ย เข็มมันกระดิกไหม เดี๋ยวเราลองเอามิเตอร์มาเช็คดูก่อนนะครับ หาที่วางก่อนหาที่วาง เหมาะก่อนนะโดยที่เราหมุนไปที่ เลขนี้นะครับนี่นะครับเวลาทำ ไม่ใช่หมุนไปที่ไฟ220นะครับไม่ใช่นะเราต้องหมุนไปที่ เลข ด้านล่างตัวนี้นะครับนี่นะครับผมถ่ายไม่ค่อยชัดนะ อันนี้ผมจะเช็คที่ตัว capacitor ก่อนนะครับ ว่า เข็มมันจะกระดิกไหมตอนนี้ก็เดี๋ยวกำลังทำท่าทำทางก่อนครับทำคนเดียวมันไม่มีใครช่วยถ่ายนะครับเนี่ยเกล็ดเล็กเกล็ดน้อย นะครับนี่มันขยับนิดเดียวเอง นะครับติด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 เนี่ยมันขยับเท่านี้ นะครับ แสดงว่าเสียแล้วนะครับเสียแล้วก็ใช้มานานหลายปีแล้วมันก็ต้องมี เสียกันบ้างนะครับมันไม่ได้ ใช้กันโห ใช้ชั่วคราวยาวชั่วโคตรมันไม่ใช่นะครับเราก็เช็คดู นะ สลับขั้วแล้วอะไรแล้วมันก็ ไม่ไปนะครับเข็มแทบจะไม่กระดิกเลย ลองดูตัวใหม่บ้างนะครับนี่ดูตัวใหม่ที่ซื้อมาดูที่มิเตอร์นะครับ เข็มกระดิกไหมครับโอ้พอดีกล้องมันก็ไม่ค่อยชัดเลยเนาะ เข็มกระดิกมากกว่าตัวแรกนะครับตัวแรกนี่แทบจะไม่กระดิกเลย นะถ่ายไปด้วย เห็นไหมครับปื๊ดปื๊ดปื๊ดเข็มนี่ ดิกขึ้นเลย นะดิกขึ้นเห็นอย่างชัดเจนต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้พอดีกล้องมันไม่ค่อยชัดแล้วก็ต้องถ่ายคนเดียวด้วยอะไรด้วยคือเจอปัญหาก็อยากจะเก็บ มา ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับจะได้แก้ปัญหากันได้นะต้องขออภัยด้วยนะครับก็พอดีเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับเข็มมันก็จะกระดิกขึ้นเลยปื๊ดทันทีเลย นะฮะ หมุนมิเตอร์ให้มันถูกนะครับนะว่าหมุนไปที่ตัวเลขเท่าไหร่ นะครับอันนี้เคย คลิปก่อนๆมาเคยบอกไปแล้วนะครับอันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับไม่เอา บอกกันแบบบ้านๆเลย นะครับ อันนี้ลองเอาตัวเก่ามาเช็คบ้างตัวเก่ามาเช็คไม่ขึ้นเลยครับเข็มไม่ตีขึ้นเลย มันเสียแน่นอน นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวใหม่เนี่ย ใส่แทนตัวเก่านะครับนี่ตัวใหม่นะครับ เมื่อกี้ที่โชว์คือตัวเก่าเดี๋ยวเราจะเอาตัวใหม่เนี่ยมัน มาใส่แทนตัวเก่านะครับตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่าตัวคาปาเนี่ยมันเสีย มีเท่านี้เองนะครับไม่มีอะไรมากมายหรอก นะเครื่องซักผ้าถ้าเกิดหมุนช้าหรือว่าพัดลมหมุนช้าเนี่ยพัดลมเนี่ยถ้านะครับพูดถึงเรื่องพัดลมเนี่ยถ้าหากว่าเป็นพัดลมทั่วๆไปเนี่ย มันหมุนช้ามันไม่ค่อยมีแรงก็เปลี่ยนตัวคาปานี่ครับนะ มันครับไอ อะไรนะไมโครฟารัดหรือตัวย่อมันคือ UF เนี่ยไมโครฟารัดเนี่ยมันค่ามันน้อยไปเราอาจจะเอาสูงได้นิดๆหน่อยๆนะครับอย่าเอากระโดดไปนะครับปกติถ้าหากว่ามันค่ามันอยู่ที่ราวๆ12 ไมโครฟารัดเราเอา24 ไมโครฟารัดมาเงี้ยโอ้โหตายเลยนะครับเครื่องพัดลมมาทำงานหนักกว่าเดิมอีกนะสุดท้ายแล้วมันก็ไปไม่ไหวเหมือนนักวิ่งเนี่ยมันก็ไปไม่ไหวนะครับนะมันก็ต้องพังอยากจะให้มันใช้ได้อีกเราก็ต้องทำยังไงครับ เราก็ต้องใช้ตัวนั่นอีกนะครับ ตัวที่มันสูงกว่าเดิมอีกนี่ ลองเสียบปลั๊กดูนะครับเสียบปลั๊กมาปั๊บเราเอาสายจ้ำมานะพอสายจ้ำเข้ามาที่ตัวคาปาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมกดขา ลองเปิดดูนะครับปั๊บนี่ไฟทำงานละนี่ลองกดปุ่มเล่นนะครับนี่ กดปุ่มให้มันทำงานแล้วนะครับตอนนี้ เห็นไหมครับมันเริ่มทำงานแล้วนะครับมันเริ่มหมุนเริ่มทำงานแล้ว นะตอนนี้เรารู้แล้วถอดปลั๊กก่อนนะครับ ถอดปลั๊กก่อน ถอดปลั๊กก่อนนะครับ เมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับว่าไอตัวนี้เนี่ยมันคือตัวเก่านะต้องขอโทษทีนะครับตัวเก่า ผมก็พูดไปเพิ่นเลยนี่อันนี้ตัวใหม่อันนี้ตัวใหม่อันนี้ตัวใหม่ ตัวใหม่ ตัวใหม่เสียบนะครับเสียบขั้วให้ถูกนะครับ นะบวกบวกลบลบนะเราไม่ต้องนั่นกันนะพอเสียบปุ๊บนะครับ อาจจะหาอะไรลองก่อน เอาละเดี๋ยวดูทีดูท่าก่อน นะครับพอทำคนเดียวด้วยอะไรด้วยมันก็อย่างนี้แหละครับมันก็บางทีมันก็สายไปสายมานะเสียบปลั๊กแล้วนะครับพอเสียบปลั๊กปุ๊บ นะพอเสียบปลั๊กเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง ทำทีทำท่าทำทางก่อน นะครับกดปุ่มเลย ปึ้งเห็นไหมครับพอกดปุ่มปุ๊บปุ่มเล่นเนี่ยนะฮะ ปุ่มให้มันทำงานเนี่ยมอเตอร์ก็จะหมุนทันทีเลย นะครับซึ่งตัวแรกเนี่ยมอเตอร์มันไม่หมุน นะแต่ตัวนี้มันหมุนเลยเห็นไหมครับนี่ ซ่อมกันเองง่ายๆเงี้ยไม่ต้องบัดกรีนะครับไม่ต้องบัดกรีอะไรมากมายเอาเป็นเพียงว่าเสียบปลั๊กปุ๊บขันน็อต2ตัวออกมาแล้วก็ซื้อตัวใหม่ใส่เข้าไปแล้วขันน็อตเหมือนเดิมนะครับเท่านี้เองเราดูลองดูข้างในบ้านนะครับลองดูข้างในบ้าน เสียบปลั๊กแล้วนะครับ กดปุ่มนะครับเอาเปิด แล้วก็ให้มันทำงานเห็นไหมครับนี่หมุนแล้วฟึบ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 เป็นไงครับเรียบร้อยนะครับคงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่ใช่น้อยเลยนะครับขอบ